สวัสดีครับพบกับผมปรีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาพบกันในชื่อตอน เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือที่ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานดี และถูกที่สุดในท้องตลาดในรุ่น ยี่สิบห้า กรัมต่อชั่วโมง เป็นรุ่นไหน วันนี้เรามาคุยกันเทียบราคากันนะครับ เครื่องที่เห็นอยู่นะครับขณะนี้คือ Laswim เอส อาร์ Series นะครับ เป็นรุ่น เอส อาร์ สองห้าศูนย์ นะครับ รุ่นที่ใช้งานง่ายนะครับ ฟังก์ชันไม่ได้สลับซับซ้อนออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานง่าย นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ผลิตได้ดี ที่สำคัญก็คือวันนี้ นี่คือคำตอบสำหรับคลิปนี้ครับ เอส อาร์ สองห้าศูนย์ กำลังการผลิตนะครับ เอาน้ำเกลือมาแปลงให้เป็นคลอรีนนะครับ ต่อชั่วโมงเนี่ยผลิตได้ ยี่สิบห้า กรัมนะครับ เอส อาร์ สองห้าศูนย์ ราคาในหน้าเว็บไซต์นะครับ เท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นราคาดูเลยครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ แล้วยี่ห้ออื่นล่ะนะครับ ตัวที่เป็น ยี่สิบห้า กรัมต่อชั่วโมงนะครับ มีราคาเป็นยังไงบ้าง ตัวถัดไปนะครับ ที่ราคาสูงขึ้นไปในลำดับถัดไปครับ ก็จะเป็น เอส เอส ซี สองห้า อี ของ อี หมก นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะครับ แล้วตัวไหนล่ะที่ ยี่สิบห้า กรัมเหมือนกันที่สูงไปกว่านั้นนะครับ ก็จะเป็นตัว ของ a t t e r p o o Viron วี ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า กรัมต่อชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสาม บาท มีตัวอื่นที่แพงกว่านี้ไหม มีตัว Hayward นะครับ กำลังการผลิตไม่ได้ถึง ยี่สิบห้า กรัมนะครับ กำลังการผลิตอยู่ที่ สิบแปด กรัมต่อชั่วโมง ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสิบ บาท ยี่สิบห้า กรัมต่อชั่วโมง เหมือนเหมือนกันเลย แต่ Laswim เอส อาร์ Series ที่เป็นรุ่น เอส อาร์ สองห้าศูนย์ ผลิตได้เท่ากัน นะครับ ใช้งานได้ดี ใช้งานได้ง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับ ปัญหาจุกจิกกวนใจ ไม่ค่อยมีครับ ทุกอย่างออกแบบมาให้ง่าย ที่สำคัญในวันนี้ครับ เป็นคำตอบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เครื่องผลิตคลอรีนจากเกลือรุ่น ยี่สิบห้า กรัมต่อชั่วโมง รุ่นที่ถูกที่สุดในวงการขณะนี้คือ เอส อาร์ สองห้าศูนย์ ถูกทนดีนะครับ เอส อาร์ สองห้าศูนย์ Laswim ครับ